สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Overwatch วัดที่ 54 กันแล้ว ไม่รอช้าเรากันเลย
Now traveling to Busan.
โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับด่านอะไรก็ไม่รู้
Prepare for battle.
แต่เราจะมาเล่น carry
Select your hero.
carry เอาตัวอะไรดี ถ้าผมเล่นตัวหุ่นยนต์ผมอาจจะเป็นตัว เขามองเห็นชัดเอาง่ายๆ เอาตัวนี้ เอ้ยตัวนี้ดีกว่า ไป
Death walks among you. Acknowledged.
เปลี่ยน
5, 4, 3, 2,
ตัวนี้ก็ได้
1. Round 1. Capture the objective.
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ จิบแล้วครับ
The objective now active.
เอือ ให้ตายเถอะเป็นครับทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้เนี่ย พวกเขาจึงเก่ง
This is my curse.
ลูกซองก็ใกล้ๆ เลยฮาร์ดครับ ปืนเราแรงครับแต่ต้องยิงระยะใกล้ ระยะใกล้อะต้องระยะใกล้จริงๆอะ เอื้อโดนอีกแล้ว
Choose object. Anyone want to join me?
ไม่ตาย เจ็บก็เจ็บนิดเหลือเกิน
Repositioning.
ไง อ้าว ใจร้ายอย่างยิ่ง
Adaptive circuits engaged. Reaper.
Tranquility.
โอ้
Moira, I'm on my way.
แรงมาก
Let's try that again. Death comes.
Get healed.
กำลังจะยึดครับ เป็นขี้โกงเหลือเกิน พี่จ้า
Allow me to repair the damage.
เฮ้ยจิบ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  จริงเอาดิโอ้โหวอกแวบ
The demon becomes me.
Double.
อืม
Get into position.
Can't be serious.
Expedient solution.
เอาดิ
Allow me to repair
ง่ายว่าตัวละครนี้ตัวลมแทงครับ
Overtime. This will restore you. You're powered up. Get in there.
ไม่มีเตะ
Best round one. Gurav Mach. Score
เรานำครับ
1-0.
หนุกดีมันเป็นเกมที่ยิงมันนั่นแหละแต่ต้องเล่น carry นะเล่นแทงรู้สึกไม่ค่อย work มาเปลี่ยนตัวกันบ้าง
Combat operations.
อ้าว อ๋อเราออกมาจากนี้โอเคเปลี่ยนตัวกันบ้าง ตัวนี้ล้มแทง แต่ติดลมอ่ะขอตัวนี้อีกสักรอบ <laughs> ติดลมขออีกสักรอบ
5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective.
เล่นอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเข้าใจพวกเขาเลยเนี่ยทำไมกันนะ ฉันอยากเข้าใจพวกเขากันมากเลย
Stupidity is not a right.
มาไวจัง อยากไปตรงนู้นสิ
In position.
อะไรอะไร
Enemy down.
เอา อะไร
The objective is now.
The objective.
ไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
From the shadows.
ไม่เข้าใจเลย ต่อยก็เถอะ เจ้าเออ ตีไปก็ตาย เอ้า
Triple kill.
โอ้
Anyone want to join me?
นี่ครับถ้ายิงระยะใกล้ damage แรงมาก แรง แรงจนเหมือนขี้โกงอ่ะแต่ระยะไกลยิงแทบไม่ลดเลย ไม่ได้ไปช็อตนะ ไม่เขาไม่เป็นมิตรเลย เขาไม่เป็นมิตรเลยครับ ได้ผมก็จะไม่เล่นเป็นมิตรอย่างเขาแล้ว คนใจร้าย เดี๋ยวโดนอะไร ทำอะไรเพื่อนของผม เฮ้ย เฮ้ย
Repositioning.
เจ้าจริง
This will heal you.
ชนะแล้วครับง่ายๆเออเด้อ
Adaptive circuits engaged.
ตาย เขาไม่แห้ง น่าสงสารตัวซับฝั่งเขา
Victory!
ชนะ หนุกดีครับ
Play of the game.
เราได้ไงเนี่ยโอ้โห คนร้องก็อย่างนี้เลยนะ ว่าไปนั่น ยิงมั่ว
Triple kill.
ยิงมั่วทั้งนั้น เอาละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย